เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,290 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ 66 ลบ 42 นะครับ ช่วงต้นปี 42 ก็ 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับ จะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะครับ จะได้รับบำนาญชราภาพ 20% ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง ถ้าจ่ายมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก 1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเอง ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนะครับ การส่งเงินสมทบประกันสังคมนะครับ อย่างเช่นส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,260 บาทนะครับวิธีการคิดนะ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 12,260 บาทนะครับ เท่ากับ 6,130 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 ปี เท่ากับ 15 ปีนะครับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 12,260 บาทนะครับ เท่ากับ 5,211 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 35% 35% ของ 12,260 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญ 4,291 บาท ได้รับเงินบำนาญตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,260 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 27.5% 27.5% ของ 12,260 บาทนะครับ เท่ากับ 3,372 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปี จำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 12,260 บาท 20% ของ 12,260 บาท เท่ากับ 2,452 บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนะครับดูตารางนี้นะครับ ตารางนี้ในกรณีที่ส่งประกันสังคมนะครับ ด้วยจำนวนปีอื่นๆ ก็จะได้รับบำนาญนะครับ ประมาณนี้ อย่างเช่นส่ง33 ปีนะครับ ได้ 5,762 บาท ส่ง 32 ปีได้ 5,578 บาท ส่ง 31 ปีได้ 5,394 บาท ส่ง 28 ปีได้ 4,843 บาท ส่ง 27 ปีได้ 4,659 บาท ส่ง 26 ปีได้ 4,475 บาท ส่ง 25 ปีได้ 4,291 บาท ส่ง 24 ปีได้ 4,107 บาท อย่างเงี้ยนะครับ แต่แน่นอนว่าจำนวนปีนะครับ ก็ต้องเริ่มนะครับ จำนวนการส่งเงินสมทบต้องเริ่ม วันที่ 31 ธันวาคม 2541 นะครับ เพราะนั้น เราจะนับ วันที่เราทำงานนะครับ และส่งประกันสังคมไม่ได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วน นะครับ เงินสมทบแต่อย่างใด เพราะนั้นมันเริ่มเก็บเงินสมทบ นะครับ เมื่อปีต้นปี 42 เอง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเริ่มนับจากตรงนั้นด้วยนะครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าทำงานมา 30 ปีนะครับทำไมไม่ได้ตามนี้เลยนะครับ ก็ไอ้30 ปีนั้นนะครับ ส่งจริงแค่ไม่กี่ปีเอง ส่งจริง 24 ปี 23 ปีนะครับ เพราะนั้น แต่ หลังจากนี้นะครับ หลายท่านที่ส่งประกันสังคมหรือเริ่มเข้าประกันสังคมนะครับ ได้เต็มๆแน่นอนในอนาคตถ้าเกิดทำงานไปนะครับ แบบไกลๆทำงานไปนานๆนะครับ ได้แน่นอนมีสิทธิ์ที่จะได้ถึงสูงสุดถึง 7,500 บาทนะครับ และใครที่ทำงานมาก่อนหรือทำงานมาเยอะกว่า ก็อาจจะได้มากกว่านั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม